CookieLand Shop เติมเกม eFootball และเกมอื่นๆอีกเพียบถูกกว่าเติมเองปลอดภัยต้อง CookieLand Shop โน้หนึ่งเติมเกมไวจนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมง่ายๆที่เพจร้านหรือลิงก์ไลน์อยู่ใต้คลิป เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ไปเติมกันเลย ครับเป็นชื่อ eFootball Mobile ทุกคนทุกท่านครับพบกับผมจารย์ต้องอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้จะมาแนะนำ10 แผนหน้าคู่ 2 ตัวที่ดีที่สุดไม่ต้องแต่งแผนประจำสัปดาห์นี้ครับณเวลาที่ผมอัดคลิปอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นวันที่ 16 กรกฎาคม 2568 นะครับเมื่อวานนี้ทำแผนหน้า 3 ไปนะครับมีคนติดใจจานรวมแผนหน้าคู่กับหน้าเดียวให้หน่อยนะจานผมก็ได้รวบรวมแผนหน้าคู่ก่อนพี่น้องเดี๋ยวแผนหน้าเดียวจะทำอีกคลิปหนึ่งนะครับโอเคเดี๋ยวจะรวบรวมทั้ง10 แผนนี้นะครับมาฝากพวกเราแผนที่คนใช้บ่อยคนที่ เล่นเข้ามือแล้วก็การเคลื่อนที่ดีนะครับเดี๋ยวรวบรวมใน10 แผนนี้ในคลิปนี้นะครับคลิปนี้ขอสัก100ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้องเป็นบายด้วยนะครับหรืออยากส่งกำลังใจโดยตรงให้กับช่องเป็นบายบายจารย์ต้องสามารถส่ง Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปได้นะครับแล้วก็ตอนนี้ช่องเป็นบายบายจารย์ต้องมีเพจให้พวกเราติดตามกันแล้วนะครับฝากติดตามเพจด้วยนะครับพี่น้องโอเคครับไปดูแผนหน้าคู่ที่ดีที่สุดในสัปดาห์นี้คัดสรรอย่างดีทั้ง แผนหลัง 3 หลัง 4 หลัง 5 นะครับพี่น้องมาดูหลัง 5 หน้าคู่กันบ้างครับแผนนี้ผมว่าเป็นหลัง 5 หน้าคู่ที่สมดุลที่สุดแล้วตั้งแต่เล่นมานะครับการเคลื่อนที่ถือว่าโอเคครับมีหน้าต่ำกลางรับเซนเตอร์ฟิลยืนคู่กัน เทคนิคหลักเป็น long ball counter หลักแผน 317ก็ไปที่สโมสรเบทีมซิติ้ง ไปที่เบทีมครับ โอเคนะครับ ทีนี้ให้พวกเราเลือกที่ North and Central America ทีนี้ตามหานะครับอเมริกันลีก แล้วก็เลือกที่ สโมสรนิวอิงแลนด์ BW นะครับหลักแผน 317 กดดันไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปจะเป็น formation 5212 นะครับ หลัง 5 หน้าคู่กลางรับ1เซนเตอร์ฟิล1กลางรุก1นะครับการเคลื่อนที่ดีสุดแล้วสำหรับผมเล่นมานะอันนี้ชอบส่วนตัวนะครับพี่น้องเทคนิคหลักสวยด้วย long ball counter จะจ้าครับหลักแผน 317 สโมสรนิวอิงแลนด์ BW ครับไปดูตรงนี้ครับเมื่อกด default มาจะเป็น 4132 ผมได้แนะนำแนวทางการจัดทีมไปแล้วการที่เปิดมุม gaming โคตรดีแผนนี้ quick counter จะจ๋าครับหลักแผน 2210ก็ไปที่สโมสรเบทีมซิติ้ง ไปที่เบทีมครับ ทีนี้ให้เลือกที่ทวีปสอเมริกาครับตามหานะครับลีกบราซิล แล้วก็เลือกที่สโมสรนี้เลย ตัวนี้ครับโบตาฟูโก FR หลักแผน 2210 กดดันไป back กลับ ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไป ตัวนี้เลยครับก็จะเป็น formation 4-1-3-2 สองข้างนี้มันถ่างครับลักษณะการเคลื่อนที่มันจะถ่างเปิดมุม gaming โคตรมันหน้าตรงนี้ก็ การเคลื่อนที่โคตรดีนะครับโอเคนะครับตรงกลางแน่นผมว่ากลางโคตรแน่นแล้วก็ แนะนำเลยถ้าใครจะบุกแผนนี้ ฉีกด้านข้างจะดีเลยครับแผนนี้นะครับแนวทางการจัดทีมผมได้แนะนำไปแล้วพี่น้องเทคนิคหลักเป็น quick counter ลาดแผน2-2-10สโมสรโบตาโฟโก FR ครับหน้าคู่หน้าต่ำนะครับพี่น้องจัดไปมาดูตัวนี้ครับตัวนี้ก็มาใหม่ในสัปดาห์นี้กลางจะดันสูงก็จะเป็น 4-1-3-2 นะครับลองบอลเคาน์เตอร์จะจ้าแหละแผน 2-5-20 ก็ไปที่สโมสรเบททีมซิตี้ ไปที่เบททีมครับ โอเคนะครับ2ตัวแรกครับลูกที่ทวีปเซาท์อเมริกาทีนี้ตามหาลีกอาร์เจนตินาครับ แล้วก็เลื่อนหานะครับพี่น้องลูกที่สโมสรโบคาจูเนียร์และแผน 2520 กดดันไปแบ็กกลับไปดูการเยือนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation 4-1-3-2 แนะนำให้มีการรับ1ตัวก็โอเคนะครับข้อเสียของแผนนี้การจะดันสูงแต่ผมแนะนำเลย ผมแนะนำให้เป็น anchorman เลยนะครับแล้วก็มีความเร็วหน่อยเพราะการดันสูงแต่ pressing โคตรดีนะครับแผนนี้ไปใช้นะครับแต่ข้อควรระวังก็คือกลางเนี่ยมันมีตัวเดียวแต่มันดันสูงนะครับแต่อย่างอื่นดีหมดนะครับพี่น้องไม่ว่าจะเป็นเกมรับด้านข้างนี่แหละก็ ระวังตรงกลางนี่แหละครับพี่น้องที่หลักเป็น long ball counter แหละแผน 2520 สโมสรโบคาจูเนียร์ครับไปดู 4312 ที่ ผมคิดว่าน่าจะดีที่สุดแล้วนะครับพี่น้องตัวนี้มาใหม่ด้วย quick counter จ๋าๆเป็น original เลยนะครับ ลาดแผน 245ก็ไปที่สโมสรเบทีมซิตี้ ไปที่เบทีมครับ2ตัวแรกครับดูที่ทวีปเซาท์อเมริกาทีนี้ตามหา ลีกชิลีครับ แล้วก็เลือกที่สโมสรนี้เลยชิเลียนนะครับลาดแผน 245 กดดันไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation 4312 แผนนี้กลางโคตรแน่นนะครับแต่ถ้าใครเจอแผนนี้ แนะนำฉีกออกข้างครับ แผนนี้ก็คือแพ้เปิดวง gaming นะเพราะว่าอะไรครับ กลางมันแน่นจริงๆแต่ด้านข้างมันจะโบนิดนึงนะครับพี่น้องที่จริงเราเป็น quick counter แต่ถ้าใครคุมเกมรับดีๆก็ไม่ใช่ปัญหานะครับทำชิงวันถูกโคตรมันพี่น้องลาแผน 2415 ครับไปดูแผนนี้ครับแผนนี้ก็เป็น 4มันถ้ากด default มาจะเป็น 4312 เพราะว่ามันมีตำแหน่ง center field 1ตัวที่เราเป็นเอามาหรือใช้ position game ก็ได้ครับลายแผน 227 ก็ไปที่สโมสรเบทีมซิติ้ง ไปที่เบทีมครับ ทีนี้ตามหาทวีปเซาท์อเมริกาแล้วก็เลือกที่ ทีมชาติลีกบราซิลครับ แล้วก็ทีมนี้เลยสโมสรนี้แหละแผน 227 กดดันไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation นี้นะครับ 4312 ลักษณะการยืนก็จะเป็น 4-2-1-2 แบบ original แหละแต่ตัวนี้เป็น center field นะครับ ที่จริงเล่นแบบนี้ก็เข้าท่าดีนะครับ ตรงนี้ก็ขึ้นไปตรงนี้ก็ลงมารับ มันจะรับ 3 ตัวเลยโอเคนะครับ แต่ตรงนี้มันจะขึ้นมาช้าหน่อยนะครับ ถ้าอยากได้ขึ้นมาเร็วๆหน่อยก็เปลี่ยนจาก ตำแหน่ง center midfield ก็เป็น attacking midfielder ตัวนี้นะครับที่เป็น 4-2-2 ปกติแล้วคนที่เล่นแผนนี้ ก็คือ ตัวนี้ครับจาก defense เป็นตำแหน่ง center midfield ครับนี่ยอดฮิตเลยนะครับ การเคลื่อนที่จะแบบนี้แล้วก็เคลื่อนที่ไปจะเป็นหน้า 4 เวลามารับนะครับ มันก็จะลงมารับด้วยเป็นโอ้ก็ดีนะครับ แผนนี้ถือว่าเป็นโนหนึ่งของหน้าคู่เลยก็ว่าได้พี่น้องที่หลักเป็นเอาไว้แล้วก็ possession game หลักแผน 227 นะครับไปดูตัวนี้ครับเป็น4สนุกเป็น 4-2-2 ที่ปีกต่ำสองข้างเปิดวง gaming ต้องแผนนี้ครับ long ball counter แล้วก็เอาไว้นะครับพี่น้องหลักแผน 186ไปที่จัสมุสรเบททีมสติง ไปที่เบททีมครับ ทีนี้ให้พวกเราตามหาทวีปยุโรป แล้วก็เลือกที่ ลีกตรงนี้นะครับลีกเดอร์นะครับลีกเดอร์ฝรั่งเศสพี่น้องดิวิชั่น2นะครับแล้วก็เลือกที่สโมสรปารีส FC ละแผน 186 กด done ไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation 4-2-2 ที่มีปีก 2 ข้างแบบนี้นะครับพี่น้องโอเคครับถ้าจะเล่นแผนนี้แนะนำ ให้มี center midfield 1ตัวโอเคนะแผนนี้เพราะว่ามันจะขึ้นไปถ้าสมมติว่าเราตั้งเป็น defense ทั้งคู่นะครับ เป็นกลางรับทั้งคู่มันจะตื้อๆหน่อยมันจะบุกแค่ด้านข้างนะครับแต่ถ้าอยากให้มัน มีตัวที่ยิงไกลอยู่นอกกรอบตรงนี้ก็เปลี่ยนจากตำแหน่ง defense midfielder เป็น center midfield นะครับมันจะขึ้นมานะครับแล้วก็แนะนำเป็นสาย box to box จบเลยพี่น้องแผนนี้เทคนิคหลักเป็น long ball counter ก็เอาไว้ครับหลักแผน 186สโมสรปารีส FC ครับ ไปดูตรงนี้ครับ 4132 ครับที่กลางเรียงกันหน้าคู่หน้าต่ำ1ตัวแผนนี้กลางแน่นแล้วก็หน้าคู่ที่มีหน้าต่ำ1ตัว quick counter จะเหมาะมากครับพี่น้องหลักแผน 1 17 48ไปที่ทัศมุสรเบทีมสติง ไปที่เบทีมครับ ทีนี้ให้พวกเราตามหาทวีปยุโรปแล้วก็เลือกที่ National ครับ แล้วก็เลื่อนหานะครับ เลือกที่ตรงนี้นะครับพี่น้องเดินลงข้างล่างนะครับ มันจะลึกหน่อยตรงนี้ครับอาร์เมเนียนะครับ ลาดแผน 1 17 48 กด done ไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation 4132 แผนนี้กลางโคตรแน่นนะครับพี่น้องหน้าคู่ตรงนี้ดีเลยนะครับสเตฟิลนี้ก็คือจะขึ้นไปแพ็คแน่นๆสวนกลับเหมาะมากเทคนิคหลักเป็น quick counter ล่ะแผน 1 17 48 ทีมชาติแอลเบเนียกับไปดูตรงนี้ครับ ตรงนี้นะครับหลัง 5 หน้าคู่ feel ก็จะคล้ายๆของ 4-3-1-2 นะครับแต่เป็นหลัง 5 เทคนิคตัวนี้เป็น possession game นะครับการรับ 2 ตัวหลักแผน 4-6-2 ไปที่ทัศมูสรเบทีมสติงไปที่เบทีมครับ โอเคนะครับ ทีนี้พวกเราตามหาทวีปเอเชียโอเชียเนียแล้วก็เลือกที่ FC Champions League Elite ครับแล้วก็เลือกที่สโมสรนี้นะครับซึ่งให้โพสต์แผน 462 กดดันไปแบ็กกลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation 5212 หลัง 5 หน้าคู่นะครับ กลางสังเกตการตัวนี้จะยืนใกล้ๆกันพี่น้องกลางรับ 2 ตัว ตรงนี้เหมาะมากรับแน่นๆส่วนกลับนะครับพี่น้องโอเคจะต่อบอลก็ดีนะครับเพราะฉะนั้นเกมนะครับพี่น้องหลังแผน 462 สโมสรเซี่ยงไฮ้โพส FC ครับ ไปดูหมวดหลัง3กันบ้างถ้าจะใช้หลัง3หน้าคู่ผมว่าแผนนี้เหมาะสุดแล้วนะครับรับแน่นสวนกลับตึงๆเทคนิคหลักเป็นเอาไว้แล้วก็ quick counter ล่ะแผน 1 10 70ก็ไปที่สโมสรเบทีมสติง ไปที่เวทีครับ ทีนี้พวกเราตามหาทวีปยุโรปแล้วก็เลือกที่เนชั่นแนลครับ เลื่อนหาพี่น้อง ทีมชาติเดนมาร์กละแผน1 10 70กดดันไปแบ็กกลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation 3232ใครเล่นแผนนี้เหมาะมากรับแน่นสวนกันครับแนะนำ ให้มีการรับแค่ตัวเดียวพอนะครับ อันนี้เสริมเกมบุกไปนี่ครับเป็น center midfield นะครับดีเลยพี่น้องตัวนี้ก็ลงมารับเป็นหลัง 5 ทันทีพี่น้องกลางตัวนี้ชิดกันโอเคเลยนะครับแต่ข้อเสียก็ต้องคุมกองหลังดีๆหน่อย โอเคนะครับเทคนิคหลักเป็นเอาไว้แล้วก็ quick counter หลักแผน1 10 70 ทีมชาติเดนมาร์กครับไปดูหลัง3หน้าคู่ที่กลางโคตรแน่นะครับแล้วก็ยืนแปลกประหลาดกว่าแผนอื่นๆเลยเทคนิคหลักเป็นเอาไว้แล้วก็ลงบอลเคาน์เตอร์ครับหลักแผน4 7 25ไปที่สโมสรเบทีมสติง ไปที่เบทีมครับ4 ตุลาครับเราที่เอเชียโอเชียเนียทีนี้ตามหา FC Champions League 2แล้วก็เลือกที่สโมสรนี้เลยนะครับโพส FC ละแผน4 7 25ก็ดันไปแบ็กกลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปจะเป็นเวอร์ชัน3232 แนะนำเลยครับ ตรงนี้ครับ center midfield ตรงนี้นะครับ ต้องเป็นสายโฮ สายโฮนะครับผมบังคับเลยเป็นสายโฮเพราะอะไรครับถ้าเป็น center เพราะว่าเป็น box to box มันจะตื้อๆหน่อยผมว่าสายโฮให้มันบุกง่ายๆนะครับนอกนั้นไม่ต้องปรับอะไรเลยหรือจะตัดปรับตรงนี้เป็น center midfield อีกตัวหนึ่งก็ได้นะครับนี่ หลังโคตรแน่นพี่น้องแต่ก็ระวังหน่อยนะครับถ้าสมมติว่ามันบุก แต่มันบุกเทละข้างอยู่แล้วปีกตัวนี้มันจะบุกเทละข้างอยู่แล้วนะครับโอเคนะครับตรงนี้มันก็จะลงมารับตรงนี้ก็ลงมารับโคตรแน่นไปลองดูนะครับคุณจะติดใจ สำหรับสายหลังสามนะใครคุมกองหลังดีๆแนะนำเลยนะครับบุกแม่นรับแน่นนะครับเทคติกเอาไว้แล้วก็ลงบนเคาน์เตอร์ละแผน4 7 25สโมสรโพส FC ครับไปดูตัวนี้ครับ กองกลางแน่นๆหน้าคู่เหมือนกันครับเป็นแผนอมตะหนึ่งที่ผมแนะนำทุกคลิปเลยสำหรับหน้าคู่เทคนิคหลักเป็น quick counter แล้วก็ลงบอลครับหลักแผน 18 9ก็ไปที่สโมสรเบทีมสติง ไปที่เบทีมครับ ทีนี้พวกเราตามหานะครับเอเชียโอเชียเนียแล้วก็เลือกที่ในชแนลครับ ตามหาครับพี่น้องทีมชาตินี้เลยอิหร่านลาแผน 18-9 กดดันไปแบ็กกลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปจะเป็น formation 4-2 แผนนี้ปรับแค่ตัวเดียวครับพี่น้อง ปรับจากตำแหน่ง center midfield ตรงนี้เป็น defense midfield เป็นตัวอีกตัวหนึ่งเป็นแบบนี้เลยนอกนั้นไม่ต้องปรับแม่งอะไรเลยครับโอเคครับตัวนี้เป็น box to box นะครับตัวนี้เป็น anchor man สองข้างนี้เปิดวง gaming ดีๆนะครับหน้าคู่เคลื่อนที่ดีเหมาะมากสำหรับ quick counter แล้วก็ long ball counter ครับหรือใช้ long ball ดีๆเลยนะครับหลังโคตรแน่นโอเคครับหลักแผน 18-9 ทีมชาติอิหร่านครับ ไปดูแผนโนหนึ่งในสัปดาห์นี้เลย แล้วก็ของโนหนึ่งใน patch นี้เลยนะครับตัวนี้แทคติกหลักเป็นเช่นเกมแล้วก็เอาไว้ครับหลักแผน 2 3 16บที่ทัศมูสรเบทีมสติง ไปที่เบติมครับ เขียนนะครับ2ตัวแรกครับเลือกที่ทวีปเซาท์อเมริกาตามหาตัวนี้ครับลีกบราซิล เลื่อนหาครับสโมสรนี้เลยละแผน2 3 16กดดันไปแบ็กกลับ นี่ครับถ้าใครอยากได้นะครับกด default ครับ4 2 2 แบบ original ไม่ต้องปรับไม่ต้องเคลื่อนไม่ต้องเลื่อนอะไรครับ แล้วก็เปลี่ยนจาก defense midfield เป็น center midfield จบครับพี่น้องแผนนี้ผมบอกเลยไม่มีทิฏฐิ รับดีลุกดี ให้แผนโนหนึ่งเลยสำหรับผมเล่นผมเข้ามือ อีกแผนหนึ่งเลยนะครับพี่น้อง เวลาบุกแม่งหน้าสีครับเวลารับแม่งตรงนี้ก็มารับนะครับโอ้ใครจะไปสู้ครับแผนนี้ ใครมีแนวทางแก้ทางของแผนนี้บอกผมหน่อยนะครับเจอแผนนี้ทีไรแม่งชิบหายทุกที โอ <laughs> เคนะครับเทคนิคหลักเป็นเอาไว้ก็ว่าเช่นเกมครับและแผน2 3 16ไปน้อง ไปดูครับไปดูแผนนี้อีกตัวหนึ่งครับน่าจะเป็น original ของ 4 3 1 2 หรือ 4 2 3 1 นี่แหละครับเทคนิคหลักเป็น long ball แล้วก็ quick counter หลักแผน 1 15 17ไปที่สโมสรเบทีมสติง ไปที่เบติงครับ ทีนี้พวกเราตามหาทวีปยุโรปแล้วก็เลือกที่ลีกโปรตุเกสครับเลื่อนหาครับสโมสรนี้เลย ฟลอเรนเซ่นะครับดันไปแบ็กกลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปจะเป็น formation 4-2 แนะนำเลยครับ ตรงนี้ แนะนำเลยครับตรงนี้เป็นกลางรับครับจบเลย ตรงนี้กลางรับนะครับตรงนี้เป็นตำแหน่งปีกนะครับ จะเป็น original ของ 4132 ทันทีไม่ต้องปรับไม่ต้องเคลื่อนไม่ต้องเลื่อนอะไรนะครับพี่น้อง เทคนิคหลักเป็น long ball แล้วก็ quick counter นะครับแนวทางการจัดทีมผมแนะนำไปแล้วล่ะแผน 1 15 17ครับสโมสร SC ฟลอเรนเซ่ครับพี่น้องโอเคนะครับก็ประมาณนี้สำหรับ10แผนหน้าคู่2ตัวที่ดีที่สุดในสัปดาห์นี้หลายคนขอเข้ามานะครับก็รวบรวม แผนที่เล่นเข้ามือที่สุดสำหรับผมนะ ในแบบสไตล์ของผมนะครับนี่ผมก็ได้รวบรวมทั้งหมดทั้งมวลนี้ สามารถเอา กด default ไม่ต้องเลื่อนไม่ต้องแต่งอะไรเลยนะครับโอเคแล้วก็ในทางการจัดทีมก็ผมก็จะทยอยลงนะครับพี่น้องโอเคนะครับถ้าใครได้แผนแบบไหนเพิ่มเติมนะครับ formation แบบไหนเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็ทำคลิปให้พวกเรารับชมครบทุกคนแน่นอนครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ถ้าคลิปนี้ถูกใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้องเป็นบายด้วยนะครับฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับก็บทกลับ